สวัสดีครับพีเพนะครับผมพีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว itel P55 Plus สีเขียวกับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มมากกับราคา 3,990 บาทนะครับ แรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกเป็น16 กิกกับความจุให้มา 256 กิกครับผมให้มาถือว่าจัดเต็มมากกับตัวนี้เป็นแบบตัว power charge อยู่ที่การชาร์จความเร็วสูงสุดคือ 15 วัตต์ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงกับหน้าจอ refresh 90 Hz หน้าจอ 6.6 นิ้ว กล้องหน้าแบบเจาะรูด้วย ซึ่งดีไซน์ของหน้าจอและมีความสวยงามในการออกแบบมากครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันของตัว NFC ด้วยนะครับผมในการเชื่อมต่อไร้สายนะครับผมตัวนี้นะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนาะมาพร้อมกับ CPU แล้วผมตัวนี้ Unisoc T606 Octa Core ใช้งานบอกเลยว่าเพียงพอมาก พร้อมกับกล้องหลังให้มา 50 ล้านครับ วันนี้พีจะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับเจ้าตัว itel P5 Plus ใต้คลิปนี้ให้นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมมาดูว่าเฮ้ยในการแกะกล่องตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ ซึ่งนี้เป็นการสัมผัสครั้งแรกของพีในการสัมผัสสีเขียวนะครับ ซึ่งรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับผมตัวนี้นะ นี่ ซึ่ง itel บอกเลยว่าตัวนี้ผมเป็น ROM ที่มีคุณภาพจริงครับ เป็นผลิตที่ใช้งานได้ดีนะ เพราะว่าจากเดิมพีเคยสัมผัส itel มาหลายรุ่นรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ใช้งานได้โอเคมาก ROM นะครับผมในการระบบถือว่าใช้งานมีความไหลลื่นจริงครับ อันนี้คือแกะออกมาผมเขียนว่า P5 พัดนะครับผมอันนี้คือ 15 วัตต์ก็คือ power charge สามารถชาร์จความเร็วสูงสุดก็คือนี่ครับผม 30 นาทีในการชาร์จถึง 70% ครับ ตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็มมากครับ นี่ มาดูว่าผมแกะกล่องมาจะเป็นอย่างไรผมตัวนี้นะผม อันนี้คือตัวที่เป็นอุปกรณ์นะครับ คือดีมากอันนี้ขอชื่นชมครับ แถมตัวที่เป็นนี่ครับผม เคสมาให้ด้วยเป็นเคสใสครับ เป็นเคสใสที่ดีไซน์ถือว่า itel ทำการบ้านมาดีมาก แถมเคสใสแล้วก็โชว์ body เครื่องได้อย่างลงตัวดีจริงครับ นี่อันที่ผมแล้วก็แถมหูฟังครับ เป็นหูฟัง 3.5 มาให้เราแล้วก็นี่ครับผมอันนี้คือสายชาร์จ Type A to C มาให้เราเรียบร้อย ถือว่า itel ทำการบ้านมาดีมาก เดี๋ยวผมแถมตัวนะครับผมนี่เป็น GaN ด้วย 45 วัตต์ครับผมเป็น fast charge ที่มีคุณภาพดีมาก ซึ่งหัวชาร์จถือว่าสุดเจ๋งจริงครับ สามารถ fast charge 15 วัตต์ เป็นพอร์ต Type C แล้วก็พอร์ต Type A ให้เรามา ถือว่าสุดจริงกับพอร์ตนะผมในการชาร์จตัวนี้ ถือว่าไม่ได้กักสเปคเลยถือว่า itel ทำการบ้านตัวนี้มาก คุ้มมากนะกับงบ 3,990 บาทนะครับ นี่ อันนี้คืออุปกรณ์ภายในกล่องผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรผมในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ผมจะขอออกมาเลยครับผมตัวนี้นะครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ คือพี่ชอบในการ packaging ในการใช้ดีไซน์สีแดงกับสีขาวมาก ถือว่า itel ทำการบ้านมาดีมากครับ มาดูว่าสีเขียวจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เนี่ยครับผม คือดีมากอันนี้ขอชื่นชมครับ ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานแล้วก็ดีไซน์เป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูนะครับ นี่ครับโหดีไซน์โคตรสวยผม design by itel ครับ เขียนอยู่ด้านบนครับ โหสีเขียวมีความพรีเมียมในการออกแบบมากครับ โหอย่างสวยอ่ะ ถือว่าสวยงามมากเลยครับผมตัวนี้ครับผมด้านข้างก็จะมีปุ่ม power ตรงนี้สามารถทำการสแกนด้วยมือผมตรงนี้ได้ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เรานะครับ ถือว่าโอเคมากครับผม แล้วก็มีพอร์ต Type C ที่ว่า support ในการ fast charge 15แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 มาให้เราเรียบร้อยนะผม แล้วก็ลำโพงนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริง โหดีไซน์ คือดีไซน์มันมีความพรีเมียมในการออกแบบมากครับ พี่รู้สึกว่าดีไซน์เหมือนกับมือถือราคาหลักหมื่นเลย ถือว่า itel ทำดีไซน์ของตัวเครื่องได้อย่างลงตัวมากครับ โคตรสุดอะ มีความสวยงามมาก ซึ่งบอกเลยว่าคือเป็นดีไซน์ที่มีการใช้แบบพรีเมียมในการออกแบบครับ เกรดดีมากครับ คือดีไซน์แบบพี่ชอบนี้คือมันไม่ติดรอยในมือของเราถือว่าฝาหลังทำการบ้านมาดีมากนะผมตัวนี้นะ นี่ มาพร้อมกับแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมผมตัวนี้นะครับ นี่ พี่ชอบตรงโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่าโมดูลกล้องในการแบบลงตัวมากในการออกแบบ ถือว่า itel ออกแบบตัวนี้สำหรับพี่นะ ถือว่า perfect จริงครับ มาดูว่าเฮ้ยช่องใส่ซิมเป็นอย่างไรบ้างนะผมตัวนี้ผมพี่ผมจะทำการให้ดูว่าเฮ้ยช่องใส่ซิมตัวนี้สามารถใส่ได้แบบไหนนะครับ นี่คืออันนี้คือดีมากขอชื่นชม itel ครับ สามารถ support ตัว 2 ซิม แล้วก็เพิ่มตัว TF card หรือว่า micro card ได้อีกหนึ่งช่องนะครับ ถือว่าอันนี้ขอชื่นชมจริงนะครับ นี่มีความโค้งมนดีไซน์ มีความพรีเมียมครับ ซึ่งบอกเลยว่าเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวมากครับนี่เขียนว่า power นะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับ คือ P5 Plus ตัวนี้นะ ซึ่งเป็นรุ่นที่แบบว่ายังไงก็ดูน่าใช้งานครับ เพราะว่า ROM ตัวนี้เป็น ROM แบบมาตรฐานแน่นอนผมในการใช้งาน แล้วก็ support กับแอปพลิเคชันธนาคารในทุกแอปอยู่แล้วนะครับ นี่อันนี้การดีไซน์สวยมากอะสีเขียวเป็นสีที่พี่รู้สึกว่ามันมีความสวยงามมากครับ ในการเปิดเครื่องครั้งแรกในการแกะกล่องแล้วก็กดที่ปุ่ม power ค้างไว้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ นะผมตัวเครื่องก็จะขึ้นเขียนว่า itel แล้วก็เป็นตัว Android นะครับ เดี๋ยวผมเราก็ตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับผมตัวนี้แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้รองรับเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย 100% นะครับพี่ก็กดข้ามไปเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ถือว่าในการที่ process หรือว่าในการตั้งค่าคือง่ายมากเพราะว่ารองรับเป็นภาษาไทยนะครับผมตัวนี้นะผมในการ Connect ก็ถือว่าง่ายมากครับกดยอมรับไปเรื่อยผมตัวนี้ซึ่ง itel เป็นมือที่ลองบอกเลยว่ามีคุณภาพจริงครับ ผมเราก็สามารถตั้งค่าในการปลดล็อกด้วยใบหน้าโดยใช้ AI หรือว่าการสแกนลายนิ้วมือตัวนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับถือว่า itel ทำการบ้านมาดีมากอันนี้ขอชื่นชมครับคือหน้าจอกดทัชบอกเลยว่ากดทัชง่ายผมแล้วก็สามารถเลือกการนำทางของระบบเป็นแบบปุ่มก็ได้นะผมหรือว่าแบบท่าทางตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ขึ้นว่า itel ผมซึ่งในการ setup ตัวนี้คือ setup ได้ง่ายจริงนะผมปัจจุบันตัวนี้เป็นตัว Android เวอร์ชัน13 นะครับผมที่พี่แกะกล่องมานี่ครับผมมาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับผมหน้าจอหูหน้าจอดีไซน์มาดีมากแล้วบอกเลยว่าสีสันของหน้าจอคือสู้แสงดีมากครับแล้วมีการออกแบบหน้าจอถือว่าลงตัวดีจริงสำหรับ itel ทำมือถือตัวนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับโหพี่ชอบในการดีไซน์ของการแสดงผลแบบเจาะรูมากครับคือมีความสมมาตรของตัวนี้มากเลยครับอันนี้ขอชื่นชมในการดีไซน์ของหน้าจอแล้วก็เปิดเครื่องมา CPU Unisoc T606 Octa Core ก็ถือว่ามีความรวดเร็วสามารถในการให้ในการกดติดนิ้วดีมากครับนี่ครับกล้องหลัง 50 ล้านเป็น Dual Camera กล้องหน้า 8 ล้านผมตัวนี้เป็น CPU ที่บอกเลยว่ามีความเร็วจริงครับและผมสามารถเพิ่มแรมพาร์ทนะผม3 กิก 5 กิก 8 กิกผมตัวนี้สามารถเพิ่มได้นะครับรวมเป็น 16 กิกนะครับผมตัวนี้กับหน้าจอ HD Plus นะครับ นี่แล้วก็ Support Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ให้เรามาในการเชื่อมต่อถือว่าง่ายดายจริงครับถือว่าในการจับสัญญาณ Wi-Fi 5 ขนาดเราเตอร์อยู่ไกลนะครับ โทรศัพท์มือถือตัวนี้ก็ยังตอบสนองในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้อย่างลงตัวดีจริงครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อตัวบลูทูธนะผมตัวนี้นะครับแล้วก็มีการใช้งานผ่านตัว Hotspot สามารถใช้ Hotspot เป็น Wi-Fi เวอร์ชัน5 ได้หรือว่า Wi-Fi 4 สามารถตั้งค่าได้นะครับผมตัวนี้ก็มี NFC ในการแตะนะผมในการเชื่อมต่อถือว่าให้เรามาเพียบพร้อมนะครับนี่มีหมวดทีมมืดทีมสว่างแล้วก็ตั้งค่าอัตรา refresh ปรับเป็น 60 แล้วก็ปรับเป็น 90 เฮิรตซ์ตัวนี้มีให้เราครบครันครับนี่ คือมันมีความ smooth มากในการ touch ของหน้าจอแล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษครับแล้วก็มีครับผม Social Turbo มีหมวดเกม สามารถค้นแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถค้นได้ด้วยถือว่าฟังก์ชันตัวนี้ให้เรามาครบจบแน่นอนนะครับนี่ แล้วก็มีการใช้ตัว Dynamic Bar หรือว่าการแจ้งเตือนโดยการ pop-up บริเวณด้านบนของตัวเครื่องให้เราผม เช่นเราชาร์จแบตเนี่ยผมตัวนี้ก็สามารถ pop-up ขึ้นมาได้ผมซึ่งถือว่าให้เรามาดีมาก เช่นพีผมทำการชาร์จแบตนะครับ แบบนี้เลยนี่ครับปึ๊บให้ดูนะครับ นี่ปึ๊บแล้วมันจะขึ้นมาผมในการชาร์จแบตนี่ครับผมกำลังชาร์จ แล้วบอกว่าเป็น power charge ด้วยนะครับผมแจ้งเตือนว่าเรากำลังชาร์จเร็วหรือว่าเรากำลังชาร์จแบบ normal ซึ่งตัวนี้ในการชาร์จให้เรามาจัดเต็มจริงขอชื่นชม itel จริงๆครับผมในเรื่องการชาร์จ และก็การใช้พลังงานในการถนอมแบตตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากครับนี่ครับผม นี่ผมอันนี้คือมันง่ายครับผมในการ set up ตัวเครื่องมากครับผมไม่ต้องกังวลนะ ในการแกะกล่องว่าครั้งแรกแกะกล่องเป็นไงซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ผมพีชอบกับน้ำหนักมาก ให้น้ำหนักมาเพียง 190 กรัมกับความบาง 8.55 มิลลิเมตรนะครับผมในการใส่เคสตัวนี้เนาะซึ่งหลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยในการใส่เคสของ body ตัวนี้จะเป็นอย่างไรมันโชว์ body ไหมซึ่งตัวเคสที่แถมมากล่องก็ถือว่าให้เรามาเกรดพรีเมียมมากครับคือแบบโชว์ body เครื่องแล้วมีสีสันที่มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับมาดูว่าเฮ้ยกล้องเป็นอย่างไรบ้างสำหรับตัวนี้ผมซึ่งกล้องหลังเป็นตัว AI Camera อยู่ที่ 50 ล้านนะครับผมตัวนี้นะครับมาดูว่าตัวกล้องจะเป็นอย่างไรบ้างพี่รู้สึกว่าในการจับโฟกัสของตัวกล้องถือว่าตัวนี้จับโฟกัสได้ง่ายครับโหคือจับโฟกัสได้ง่ายจริงครับแล้วก็ในการเก็บ detail ในการถ่ายสีสันถือว่าให้เรามาดีจริงอันนี้ขอชื่นชมนะครับ ผมสามารถเลือกในการถ่ายได้แล้วก็หมวดเพิ่มเติมถ่ายเป็น Ultra HD หรือว่าถ่ายเป็น AI หรือว่ามืออาชีพแล้วก็เพิ่มว่ามีฟังก์ชันให้เราเยอะแยะมากมายนะครับผมตัวนี้นะนี่ปึ๊บ โห50 ล้านชัดมากอันนี้ขอชื่นชมมาผมในการถ่าย 50 ล้านที่มีความคมชัดจริงๆนะครับนี่ เอาตรงนะเป็นมือที่ถ่ายรูปออกมา perfect นะครับผมประมาณนึงแล้วก็มีไฟแฟลชนะครับผมตัวนี้ทั้งบริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับซึ่งมีไฟแฟลชด้วยนะครับ ดีมากครับมีไฟแฟลชทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ skin tone ในการถ่ายรูปบอกเลยว่าสีสันของกล้องหน้าสัพพีนะถือว่าเป็นมือที่ครบจบแน่นอนครับผมตัวนี้นะแรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกมุมมองพีก็มีความเพียงพอในการใช้งานครับผมตัวนี้ เก็บสีสันออกมาคือสมบูรณ์แบบจริงยอมรับเลยว่า itel ทำการบ้านออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับนี่ เดี๋ยวผมในการใช้งานตัวนี้เนาะซึ่งพีก็ใช้ตัวนี้มาเป็นสีดำบอกเลยว่าใช้งานได้ดีเช่นกันแต่วันนี้พีมาแกะกล่องเป็นสีเขียวผมซึ่งพีรู้สึกว่า happy ในการสัมผัสตัวนี้มากกับงบ 3,990 บาทนะครับผมตัวนี้นะสำหรับตัวลำโพงผมตัวนี้ให้มาเป็นลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดประมาณนึงเลยนะครับ
Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สำหรับพีนะลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัดจริงครับในการใช้งานตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นมือถือที่สำหรับพีนะยกให้เลยว่ามุมมองนะในงบ 3,990 บาท พร้อมกับตัวแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับตัวนี้นะครับรวม 16 กิกแล้วก็ตัวนี้ความจุของตัวเครื่องให้มาคือเยอะจริง 256 กิกกับในการพกพาตัวนี้ถือว่าพกพาง่าย แล้วก็ดีไซน์มีความสวยงามจริงครับรองรับในการ fast charge ให้เรามา 15 วัตต์ พร้อมกับตัวหน้าจอ 90 เฮิรตซ์หน้าจอกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วยนะครับผมตัวนี้ดีไซน์มีความสวยงาม พร้อมกับตัว CPU นะครับผม Unisoc T606 Octa Core เล่นเกมปรับต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอมากตัวนี้นะครับ ซึ่งพีและขอจบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ